สวัสดีครับวันนี้วันที่เจ็ดเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับวันนี้ลูกค้าเอา N MAX นะครับปี สองพันยี่สิบ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับมาติดตั้งสัญญาณกันขโมยนะครับติดของร้าน WUt-stunt ติดเป็นตัว two way ครับตัวนี้จะส่งสัญญาณได้ไกลถึงสามร้อยเมตรในที่โล่งนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณกลับจากตัวรถมาหาเราที่ตัวรีโมทด้วยนะครับในระยะสามร้อยเมตรเหมือนกันนะครับไม่ว่าคุณจะมาทำอะไรมันจะส่งมาที่ตัวรีโมทครับรีวิวการใช้งานนะครับตัวแรกนี้กดล็อกนะครับหนึ่งครั้ง จะเป็นรูปล็อกที่หน้าจออย่างนี้นะครับถ้ามีใครมาขยับรถนะครับ ครั้งแรกมันจะส่งสัญญาณบอกนะครับว่าอย่ามายุ่งนะครับแต่ถ้าเกิดมีคนมาเล่นต่อนะครับ ครั้งที่สองมันจะร้องยาวไปสิบห้าวินาทีแล้วก็ดับไปนะครับถ้าคนมายุ่งก็ดังดับดังดับดังดับไปเรื่อยๆสิบห้าวิสิบห้าวิเรื่อยๆนะครับพอคนเลิกยุ่งกับมันแล้วมันก็จะหยุดไปเองโดยอัตโนมัตินะครับส่วนปุ่มนี้ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะเลื่อนลงมาเป็นล็อกปิดเสียงนะครับตัวนี้สามารถใช้การปิดเสียงได้นะครับเวลาใครมาขยับรถที่ตัวรถไม่มีอะไรนะครับมีแต่ไฟนะครับแต่ที่ตัวรีโมทมันจะส่งสัญญาณมาบอกว่าคนขยับรถเราหนึ่งครั้งนะครับถ้ามีครั้งที่สองก็เหมือนกันนะครับ ที่ตัวรถจะมีแต่ไฟอย่างเดียวนะครับแต่ตัวรีโมทมันจะส่งสัญญาณมาบอกเราว่าคนขยับรถเราสองครั้งแล้วนะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจก็ให้เรามาดูรถนะครับว่าทำไมมันถึงดังถึงสองครั้งนะครับ หรือเราเห็นแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็กดตัวแรกนะครับล็อกปิดไว้นะครับถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเลื่อนขึ้นมาเป็นการเปิดเสียงนะครับปุ่มแรกนี่คือเปิดเสียงกับปิดเสียงนะครับส่วนปุ่มที่สองเป็นการปลดล็อก ปลดล็อกคือสามารถใช้กุญแจใช้อะไรสตาร์ทรถได้ปกติรถเข้าศูนย์ซ่อมได้ปกตินะครับส่วนปุ่มที่สามนะครับแถมมาหนึ่งฟังก์ชันหนึ่งครับตัวนี้ต้องใช้คู่กับรีโมทของตัวรถนะครับสตาร์ทรีโมทนะครับถ้าไม่ล็อกคอนะครับตัวนี้หนึ่งสอง ก็สตาร์ทแล้วก็ขี่ได้เลยนะครับแต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดมันอยู่ไกลกับรีโมทมันก็ไม่สามารถติดได้นะครับกดตัวที่สองนี่คือการดับอ่าอันนี้ก็คือการดับ ส่วนปุ่มที่สี่เป็นการค้นหารถเวลาไปจอดรถในห้างในลานจอดรถกว้างๆหารถไม่เจอกลางค่ำกลางคืนนะครับสตาร์ทกด ตัวที่สี่แช่นะครับ มันจะส่งทั้งไฟทั้งเสียงนะครับบอกเราว่ารถจอดอยู่ชั้นไหนนะครับหรือกลางค่ำกลางคืนนะครับถ้าเราไม่ต้องการใช้เสียงนะครับให้เราปรับโหมดจากการล็อกเสียงเป็นการปิดเสียงนะครับแล้วกดตัวที่สี่แช่เหมือนเดิมนะครับมันจะมีแต่ไฟอย่างเดียวนะครับอันนี้ค้นหากลางคืนนะครับถ้าไปจอดในที่ที่มันมืดนะครับหารถไม่เจอถ้าไม่ต้องการใช้เสียงนะครับกดปลดล็อกก็คือ อ่า cancel ปกติทุกอย่างสมมติเราล็อกไว้นะครับ แล้วมีโจรนะครับใช้กุญแจนะครับมาแทงเบ้ากุญแจหรือว่ามาพังสวิตช์กุญแจตัวนี้นะครับนะครับ ไม่สามารถทำได้ครับตัดระบบครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับไม่ติดครับสตาร์ทยังไงก็ไม่ติด จนกว่าเราจะกดปลดล็อกตรงนี้เท่านั้นนะครับรถถึงจะกลับมาสตาร์ทได้นะครับ อันนี้สตาร์ทที่กุญแจหรือของรีโมทของตัวรถนะครับรีโมทยังสามารถสั่งดับได้นะครับกดตัวที่สองนะครับการปลดล็อก อันนี้ก็คือดับนะครับและอีกกรณีนึงก็คือเป็นการชิงรถนะครับถ้าเกิดเราขี่รถไปแล้วโดนโจรมันถีบรถล้มไปนะครับพังไปแล้วมันขี่รถเราไปนะครับ อันนี้สมมติว่าโจรขี่ไป แล้วเรา ให้มันขี่ไปห่างเราไปประมาณสักร้อยเมตรให้เราปลอดภัยก่อนนะครับ เพราะตัวนี้มันส่งสัญญาณได้ไกลอยู่ครับ แล้วเราค่อยกดตัวแรกนะครับหนึ่งครั้ง มันจะตัดระบบทันทีนะครับ แล้วดีดเป็นระบบเสียงเห็นไหมครับ สตาร์ทไม่ได้นะครับ โจรไม่สามารถขี่ต่อไปได้นะครับ เราก็เรียกให้คนช่วยหรือหาวิธีเอารถคืนนะครับ นอกจากเราจะกดตัวปลดล็อกเท่านั้นรถถึงจะกลับมาปกติใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ก็เป็น N MAX หนึ่งร้อย ห้าสิบห้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ตัวใหม่ล่าสุดครับ ขอบคุณครับ